ผมไปลง มากกว่านั้นมากกว่านั้นผมมากกว่านั้น
อืม
ผมไปลงทุนกับแบบตราสารหนี้อเมริกาหุ้นกู้ ผมลงทุนกับกองทุนลงทุนกับ Apple Amazon อย่างเงี้ยธุรกิจที่สำเร็จอยู่แล้วผมรวยกว่าเยอะ
อ่า ก็จริง
แต่เหตุผลที่ผมทำอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่า มันไม่มีคำเหตุผลอันไหนอันไรเลยนอกเหนือจากว่าผมรักประเทศไทย มันมีแค่คำมันมีแค่อธิบายแค่คำเดียวนะครับคือสิ่งที่ผมทำอยู่ผมเอาความมั่นคงของตัวเองไปเสี่ยงผมลองเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เพื่ออะไรครับเพื่อเพราะผมรักประเทศไทย
อืม
แค่นั้นเองแล้วมันไม่มีคำอธิบายอย่างอื่นเลย
อืม
คือ สุดท้าย เสียเงินคือผม
อืม
เสียความมั่นคงคือผม
อืมถูก
และผมทำเพื่ออะไรผมทำเพราะว่าผมอยากจะเป็นหนึ่งในการแรงขับเคลื่อนที่กระจายรายได้ออกนอกกรุงเทพผมกระจายรายได้ออกนอกกรุงเทพทุกวันนะ
อืม เราจะทำให้คน
ผมไม่แคร์ผมกำไรป่ะนะแต่รู้ว่าผมรู้ว่าทุกเม็ดทุกสตางค์ผมสร้างเงินให้คนไทย
อืม อืม
ถ้ายอดขายของผมปีนี้
อืม อืม
คือหนึ่งพันล้านนะพี่หนุ่ย
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่หนึ่งพันล้านเข้ากระเป๋าผมนะมันเงินหนึ่งพันล้านที่ผมสร้างให้คนไทยกันเองขาดทุนก็ไม่เป็นไร
อ่าถูก แต่คุณขาดทุน